ความกลัวนี่เอง เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะในการที่ทำให้เราไปถึงเส้นชัย หรือประสบความสำเร็จ อย่าลืมนะครับว่าความกลัวใน ช่วงเวลานี้คือเงินเฟ้อและสงคราม ฉะนั้นในมุมมองของชาวคริปโตควรคิดอย่างไรต่อความกลัวนี้เราก็จะขจัดความกลัวนี้ไปได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่องคอยนิวมูนนะครับวันนี้เป็นซีรีส์เป็น EP ที่ 3 แล้วเราจะมาให้ กำลังใจนะครับสำหรับสายกาวนะครับแล้วก็สาย มูนด้วยกัน ใครชอบแบบนี้นะครับสามารถที่จะรับชมได้ส่วนใครแอนตี้เรื่องของมูนหรือกาว ปิดคลิปไปก่อนเลยนะครับเราเหมาะกับคนที่ชอบถือแบบสายโฮจริงๆนะครับที่จะฟังซีรีส์ตัวนี้ด้วยกันนะครับให้กำลังใจด้วยกัน เอาแหละนะครับความกลัวเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ ฉะนั้นเส้นชัยคืออะไรนะครับคือรางวัลผลตอบแทนนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปได้นะครับเราติดอยู่ในอันดับที่เราควรจะได้รางวัลเราจะได้รางวัลกลับมาอาจจะเป็นเหรียญทองนะครับอาจจะเป็นถ้วยนะครับได้รางวัลที่เท่าไหร่ใช่ไหม ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคือความกลัวและอุปสรรคในตอนนี้ ที่อยู่ในตลาดคริปโตและเรายังไม่เข้าใจนะครับถึงภาพรวมของทั้งหมด คนกลัวอะไรมากที่สุดกลัวในสิ่งที่ไม่รู้กลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นกลัวสิ่งที่จับต้องไม่ได้กลัวสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น แต่วันนี้นะครับเราจะมาเสริมกำลังนะครับในการที่จะโฮด้วยกันนะครับด้วยความเชื่อมั่น ว่าความเชื่อมั่นจะสามารถนำคุณไปถึงเส้นชัยได้ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องสู้ณตอนนี้นะครับไม่ใช่เป็นสถานะการเงินของคุณแต่เป็นสถานะที่คุณจะต้องต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อในอนาคต คุณดูแล้วกันนะครับน้ำมันในประเทศไทยนะครับตอนนี้ขนาด E20 ถ้าต่างจังหวัดแบบผมนะครับเชียงใหม่ไปถึง44 บาทแล้วนะครับแล้วอะไรอีกนะครับค่าไฟบ้านผมนะครับบอกเลยนะครับ บ้านผมนะนอนต่างจังหวัดนะครับไม่มีแอร์นะ ค่าไฟนะครับ 4,000 นะครับไม่รู้ว่า ไอการไฟฟ้าเอาที่ไหนมาคิดนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับฉะนั้น สภาวะเงินเฟ้อมีอะไรอีกหน่อยจะมีอาหารแพงนะครับตอนนี้เห็นไหมครับยุโรปกำลังจะอดตายกันเพราะว่าสงครามของยูเครนนะครับ ทำให้ การเก็บเกี่ยวการเพาะปลูกนะครับเพราะยูเครนเนี่ยเป็นอาหารโซนทางยุโรปเลยนะครับ ฉะนั้นยูเครนเกิดภัยมหาสงครามเกิดขึ้นนะครับทำให้การขาดแคลนอาหารเนี่ย ไป โซนแถวทางยุโรปเลยนะครับโซนแถวทางที่ใกล้ๆกับยุโรป ขาดแคลนอาหารแน่นอนอาหารจะแพงอย่างมากและคนจะอดอาหารนะครับและคนจะอดข้าวในอนาคตและจะมีเรื่องอื่นขาดแคลนพลังงานและน้ำมันนะครับเป็นหลักอยู่แล้วเดี๋ยว มันจะไปลามมากกว่านี้อีกนะครับดังนั้นสิ่งที่คุณจะชนะเงินเฟ้อหรือความกลัวของคุณได้นะครับคือคุณต้องมองเห็นเป้าหมายของคุณก่อน นะครับคุณจะชนะเงินเฟ้อได้นะครับบอกได้คำเดียวคือ คุณต้องมี อะไรนะครับที่เป็นกฎที่เขาสร้างไว้ตายตัวนะครับที่คุณจะสามารถเอาชนะได้ ถึงแม้ว่าบิตคอยน์ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไว้ใช้สำหรับในการเก็งกำไรนะครับและการที่มันจะสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ มันต้องใช้ระยะเวลาในการวิ่งในการเดินทางไปสู่เส้นชัยใช่ไหมฉะนั้นมันต้องเป็นเวลาของมัน และผมเชื่อนะครับว่ามันยาวแน่ และบางทีความยาวของมัน มันอาจทำให้คุณท้อใจระยะทางทำให้คุณท้อใจความร้อนนะครับของดวงอาทิตย์ของพื้นนะครับที่สาดแสงเข้ามาในร่างในผิวหนังของคุณพอเวลาวิ่งมันทำให้คุณท้อใจนะครับจน ไม่ไหวละนะครับ เราต้องกินต้องใช้นะครับ เราต้องเอาเงินเนี้ยมาช่วยเหลือตัวเองนะครับ มาทำอะไรนะครับที่เป็นส่วนตัวอันนั้นก็โอเคนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องเงินนะครับแต่เรื่องของ การลงทุนเนี่ยสินะครับคุณก็ต้องอยู่ในเรื่องของการจัดการเรื่องเงินซึ่งเราจะไม่เจาะรายละเอียดตรงนี้นะครับณคลิปนี้แต่เอาละนะครับสิ่งที่คุณสามารถชนะเงินเฟ้อได้ก็คือคริปโต นะครับคือ Bitcoin นี่แน่นอนนะครับ Ethereum นะครับแล้วเหรียญอื่นๆอาจจะเป็นเหรียญมีมนะครับพวกนี้มันโตแน่นอนแต่สิ่งที่คุณโฟกัสนะครับก็คือคุณควรจะโฟกัสที่ Bitcoin ก่อนนะครับเราก็เพกซ่านะครับที่ เป็นเหรียญที่ค้ำประกัน โดยทองคำอย่างเงี้ยคุณถือเหรียญพวกนั้นก่อนนะครับส่วนใครถือไม่ไหวก็ต้องไล่ลำดับความสำคัญนะครับและกำลังเงินของคุณลงมาใช่ไหมนะครับว่าคุณควรจะถือเหรียญไหนฉะนั้นคริปโตเนี่ยผมมั่นใจว่ามากกว่าหุ้น นะครับมากกว่าหุ้นแน่นอนพอหุ้นเนี่ยลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันก็ต้องดูตามบริษัทใช่ไหมว่าเขาลงทุนในเทรนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่าคริปโตเป็นเทรนในอนาคตนะครับมันมาแน่นอนมันดีแน่นอนและตอนนี้ ทางการประชุมของ ไอ้ Bitcoin Miami นะครับที่เกิดขึ้นในปีนี้ตอนต้นปีตอนเดือนเมษาเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า ทิศทางของตลาดคริปโตเนี่ยเขาจะเอาชนะเงินเฟ้ออย่างไรนะครับผมก็ได้ข้อสรุปมานะครับคือเรื่องของ พวก DApp เนี่ยแหละนะครับการชำระเงินแบบออนไลน์นะครับผ่านแบบระบบ P2P ผ่านระบบของ Wallet นะครับผ่านระบบของการแลกจากเงิน fiat หรือ swap เหรียญนะครับไปมาระหว่างเงิน fiat กับเงินคริปโตได้นะครับเพื่อจะสามารถที่จะเก็บคริปโตและเอาคริปโตเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันบาง sector ของคุณนะครับ คือซึ่งคริปโตเนี่ย ในระยะแรกเนี่ยนะครับในช่วงระยะแรกเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ทุกวงการนะครับอาจจะใช้ได้หลักๆเนี่ยบางส่วนนะครับในบางสาขาในบาง ธุรกิจนะครับที่เขารับนะครับแล้วเขารู้เห็นถึงความสำคัญว่า เงินเฟ้อเนี่ย เขาต้องชนะให้ได้ดังนั้นเขาก็ต้องเก็บเหมือนกันธุรกิจไหนนะครับที่รู้ตัวเขาก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าเขาต้องเลือกคริปโตมาเป็นหนึ่งในการชำระเงินเพราะเขาต้องชนะเงินเฟ้อ ธุรกิจทุกธุรกิจนะครับถ้าเกิดมีทองคำ back up มีคริปโต back up เขาสามารถชนะเงินเฟ้อได้แน่ ดังนั้นเขาก็ต้องเก็บพวกเหรียญพวกนี้ไว้นะครับให้มากที่สุด นะครับถ้าเก็บไม่ได้ ก็ต้องมีบ้าง นะครับแต่ไม่ใช่เก็บจนไม่ได้กินข้าวไม่ได้นอนไม่ได้ใช้ชีวิตส่วนตัวไม่ได้ใช้ต่างๆนะครับ ในสิ่งที่จำเป็น งั้น เรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น LUNA เนี่ยแหละนะครับ ทุกคนหวังนะว่ามันจะมีการระเบิดราคานะครับส่วนตัวผมก็หวังอย่างนั้นเพราะมันเป็นเหรียญมีมนี่แล้วมันเป็นเหรียญมีมที่เป็นกระแสมาก และมันอาจจะเอาชนะ ช่วงเวลานะครับของคริปโตณขณะนี้ได้ นะครับหมายถึงกระแสมันมาแล้วและกระดานต่างๆเริ่มผลักดัน LUNA นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดาน OKX นะครับเริ่มมีการเทรด Margin สามารถกู้ยืมได้เพิ่มนะครับเพื่อจะอัด Market Cap ให้มากที่สุด และกระดานอื่นๆอย่าง Binace นะครับก็ซื้อเหรียญ LUNA Classic เนี่ยไปเยอะมากๆงั้น กระดานทุกอย่างเนี่ยเขาก็พยายามนะครับที่จะ ดันอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าตอนนี้ข่าวเสียจะมีนะครับที่เกาหลีใต้เรื่องกฎหมายการตรวจสอบอะไรมันก็มีข่าวแค่ข่าวเดียวเนี่ยแหละนะครับที่เล่นอยู่ตอนนี้ ส่วนข่าวอื่นยังไม่มีนะครับแปลว่าตอนนี้ วาฬนะครับได้เริ่มเข้าเก็บแล้ว ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ วาฬเนี่ยเริ่มเข้าเก็บ Luna Classic มากขึ้นแล้ว หมายความว่าข่าวร้ายนะครับ เริ่มหายไปตอนไหน เริ่มหายไปตอนหลังจาก Luna Classic เริ่มเข้ากระดาน Binance นะครับ หลังจากนั้นข่าวเริ่มเงียบมากๆเลยเกี่ยวกับ Luna ข่าว FUD เนี่ยน้อยมากนะครับ และข่าวดีก็น้อยมาก เหมือนมันเงียบ มันไม่มีเสียง มันมองไม่เห็น เราไม่เห็นข่าว เราไม่รู้ข่าวนะครับว่าเฮ้ย Luna มันจะไปยังไงต่อ แต่ไอสิ่งที่มองไม่เห็น เราต้องเป็นสายโฮจริงๆนะครับ คือต้องถือให้นานที่สุดนะครับ ตามที่กำลังคุณมี 10 ดอลลาร์ได้ 20 ดอลลาร์ได้นะครับ เผื่อคุณมีเงินหมื่น เงินแสนใช้ สามารถเอาชนะสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ที่คุณไม่สามารถจะพึ่งพาอะไรได้เลยนอกจากคริปโต คุณลองคิดดูสิ คุณทำธุรกิจนะครับ น้อยธุรกิจมากที่จะไปต่อได้ในขณะนี้ คริปโตล่ะนะครับ คุณคิดว่ามันไปต่อได้ไหม ผมคิดว่าได้ แต่ในระยะสั้นเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับ ก็ย้ำไว้ตรงนี้นะครับ ว่าผมวางเป้าหมายไว้แล้วว่า ถ้าผมวิ่งไป Luna ใกล้ 1 ดอลลาร์ พอแล้วนะครับ 1 บาท พอแล้ว 10 บาท 20 บาท 30 บาท พอแล้ว อยู่ที่ว่าคุณมองเส้นชัยของคุณ คุณจะเป็นที่ 1 หรือเป็นที่ 2 เป็นที่ 3 เป็นที่ 4 เป็นที่ 5 คุณสามารถเป็นได้แบบของคุณเลยนะครับ พอใจแบบไหนของคุณ แต่ก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่า Luna มันมีความเสี่ยงในการลงทุน มันเป็นเหรียญมีมอยู่แล้ว ดังนั้นคุณเข้ามาคุณต้องยอมรับความเสี่ยงแล้วนะครับ ว่าคุณจะไป 1 ดอลลาร์ คุณต้องเจ็บแป๊บๆนะครับ เจ็บใจ เจ็บตัวนะครับ แล้วก็เจ็บหัวใจ เจ็บสมองของคุณนะครับ เจ็บทั่วร่าง เจ็บทั่วตัวเลยนะ พวกนี้มันเจ็บนะครับ มันไม่สามารถไปต่อได้นะครับ มันท้อแท้ท้อใจนะครับ แต่ก็เอาละ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้สภาวะมันบีบคั้น เห็นไหม บิตคอยเท Luna เท เหรียญอื่นเทหมด แดงทั้งกระดานนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะ Ethereum เนี่ยแหละนะครับ ไม่มีการขยับราคาที่ดีจนไม่สามารถที่จะทรงเหรียญ altcoin ตัวอื่นได้ ส่วนหนึ่งคือ Ethereum นะครับกำลังมีระบบเขาเรียกว่า Merge นะครับ ในการอาจจะทดลองใช้ Ethereum 2.0 นะเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลจาก Soros Fund นะครับ ก็ได้ออกมาบอกว่าเขาชอบ Ethereum มากกว่า อีกอึดใจเดียวนะครับ แปลว่า Ethereum อ่ะต้องมีเงินเข้ามา ในอนาคตแน่นะครับ ซึ่งน่าจะเร็วๆนี้แหละ อาจจะไม่ได้มากนะครับ แต่ทางข่าวที่ผมอ่านเนี่ยเขาก็บอกว่าอดทนหน่อยนะครับ สภาวะเงินเฟ้อเนี่ย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่กดดันบิตคอยน์ตลอดไป ไม่ใช่กดดัน LUNA ตลอดไป โดยเฉพาะคลาสสิกนะครับ ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ ก็สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้กับท่านวันนี้ได้นะครับ ที่จะถือเหรียญพวกนี้ต่อไป นะครับ แล้วเราก็หวังว่าเหรียญพวกนี้นะครับ มันต้องมีการขยับราคา สักหน่อยนะครับ ไม่มูลไม่เป็นไร ไม่ถึง120 ดอลลาร์ไม่เป็นไร เอาให้ดีให้ดีที่สุด แค่ไหนแค่นั้นพอใจพอแล้วนะครับ ใครท้อใจ ผมแนะนำ ขายไปเลยนะครับ ส่วนใครอยากจะสู้ก็สู้ เพราะว่าผมไม่ได้แนะนำให้คุณลงทุน แต่ผมให้กำลังใจสำหรับคนที่จะลงทุน ในเหรียญพวกนี้ โอเค ข้อมูลมีประมาณนี้ครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วมีกลุ่ม LUNA ด้วย ทักเข้ามาที่เพจ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า LUNA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอ